เนอร์เซอรี่ที่ฝึกวินัยและความแข็งแกร่งอย่างเข้มข้น สวัสดีเสียงดัง ตั้งตรงเป๊ะ วิ่งเต็มฝีเท้า ทนหนาวสุดๆ หรือฝึกยังกับอยู่ค่ายทหาร ฮาร์ดคอร์ขนาดนี้แต่ 20 ปีที่ผ่านมามีผู้ปกครองส่งลูกมาเรียน 3 เจเนอเรชันแล้ว ฝึกแบบนี้โหดไปไหม เด็กจะมีความสุขหรือไม่ ไปหาคำตอบพร้อมคุณฟูจิกันค่ะ
ดูให้เห็นเป็นความรู้ ดูให้รู้เป็นไอเดีย ดูให้รู้ ดูให้รู้ สวัสดีครับ こんにちはผมฟูจิ ฟูจิซากิ จากประเทศญี่ปุ่นครับ
子供を育てるのには徹底としつけだと思います。
ดูให้รู้เคยพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับโรงเรียนในญี่ปุ่นมาหลายแบบแล้วนะคะ ทั้งโรงเรียนในระบบการศึกษาแบบพื้นฐานทั่วไป หรือโรงเรียนกวดวิชาที่มีการฝึกระเบียบวินัยเป็นพิเศษ และวันนี้เรามีโรงเรียนอีกรูปแบบหนึ่งมาแนะนำค่ะ จริงๆก็เป็นเนอร์เซอรี่เด็กเล็กธรรมดา แต่แนวการสอนของเขานี่สิคะ ไม่ธรรมดา ต้องเรียกว่าฮาร์ดคอร์มากๆ แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมเปิดใจเรียนรู้ระบบการเรียนการสอนของที่นี่ แม้จะโหดไปนิด จู้จี้ไปหน่อย แต่น่าสนใจมากเลยล่ะค่ะ เนอร์เซอรี่นี้เปิดรับนักเรียนตั้งแต่อายุต่ำกว่า 1 ขวบ ไปจนถึง 6 ขวบค่ะ โดยมีนักเรียนทั้งหมด 181 คน ซึ่งมากกว่าจำนวนที่โรงเรียนควรจะรับได้เพียง 150 คนเท่านั้น แต่เพราะมีผู้ปกครองต้องการส่งเด็กมาเรียนเป็นจำนวนมาก รัฐบาลจึงให้การสนับสนุนเพิ่มเติม ก็เลยมีนักเรียนเยอะกว่าปกติค่ะ ตอนที่เรามาถึงเด็กๆกำลังทยอยกันมานะคะ จำกันได้ไหมคะ เราเคยนำเสนอไปในตอนอนุบาลแล้วว่า เด็กญี่ปุ่นจะเข้าเรียนในโรงเรียนใกล้บ้าน ดังนั้นภาพที่เห็นคุณพ่อคุณแม่ขี่จักรยาน หรือเดินมาส่งลูกนี่เป็นภาพปกติมากเลยล่ะค่ะ ลองสังเกตดูนะคะว่าผู้ปกครองเด็กและครูมีบทบาทอย่างไรกันบ้าง เมื่อเด็กๆมาถึงโรงเรียนกันแล้วค่ะ อย่างแรกเด็กๆจะต้องทักทายคุณครูด้วยเสียงดังฟังชัด ครูก็ต้องทักทายตอบด้วยเสียงดังเช่นกัน จากนั้นก็ถอดรองเท้า ตบเอาฝุ่นแล้วก็ทรายออก เดินไปเก็บรองเท้าในช่องที่จัดไว้ และที่สำคัญจะต้องวางรองเท้าให้เรียบเสมอกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กอายุเท่าไหร่ก็ต้องพยายามทำเหมือนกันค่ะ เด็กที่ยังเล็กมากคุณพ่อคุณแม่จะพาเดินไปส่งถึงห้องเรียนค่ะ แล้วเด็กเล็กขนาดนี้จะสอนให้มีระเบียบกันยังไงนะ น้องๆยังไม่น่าจะรู้เรื่องอะไรมาก เราลองดูต่อไปกันค่ะ
คุณครูก็จะมาอยู่หน้าห้องครับ มาทักทายกันแบบนี้ครับ ยืนตรงนะยืนตรงนะ แล้วก็สวัสดีค่ะ แล้วก็ดูตาด้วยนะคะ เห็นไหมดูตานะ ดูตานะ สบายดีไหมสบายดีไหมนะครับ แล้วก็ สอนให้ สวัสดีกับคุณแม่นะครับแล้วก็เจอกันนะอะไรประมาณนี้ครับ ตอนนี้อาจจะทำไม่เป็นนะครับ แต่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆให้เด็กรู้จักนะครับ แล้วก็สอนให้ ลาจากยังไงทำยังไงครับ มาเจอกันวันทุกทีนะบอกว่าจะลาจากจะร้องไห้ แต่วันนี้นะฮะไม่ร้องไห้แล้ว โอ้โห ชัด <laughs>
ไม่ว่าเด็กจะเล็กขนาดไหน ถ้าฝึกให้ทำทุกวัน เด็กๆก็จะเกิดทักษะขึ้นได้ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เราดูถูกศักยภาพของเด็กไม่ได้เลยค่ะ ดูสิคะว่าทำเองได้ทุกอย่าง เพียงแต่ต้องใช้เวลามากหน่อยเท่านั้น และคุณครูก็ต้องใจเย็นมากๆด้วยค่ะ ส่วนเด็กโตจะทำอะไรเองได้หมด เพราะได้รับการฝึกฝนมาหลายปีแล้วค่ะ ขึ้นห้อง เก็บกระเป๋า เก็บเสื้อผ้าอย่างเป็นระเบียบเลยค่ะ แล้วก็ได้เวลาเข้าแถวรวมกันก่อนเข้าเรียนแล้วค่ะ ช่วงเวลานี้ห้ามกระพริบตาเลยนะคะ เพราะนี่คือไฮไลท์หนึ่งของโรงเรียนนี้ ในการฝึกเด็กเลยก็ว่าได้ค่ะ
เด็กๆจะต้องใส่เสื้อแขนสั้นๆนะครับ คุณครูคิดว่าให้เด็กเนี่ยนะฮะได้ฝึกถึงความอดทนนะฮะหน้าหนาวขนาดนี้ผมดูครับนะรู้สึกหนาวพอสมควรเลยฮะ แล้วก็ตอนนี้ให้เด็กเนี่ยฝึกใช้สมาธิแล้วคุณครูกำลังให้โอวาทหลังจากนั้นแล้วคุณครูก็จะให้เด็กๆเนี่ยออกไปวิ่งข้างนอกอย่างเต็มแรงเลยครับ ประมาณคนละ2 รอบครับ
แต่เด็กเล็กนี่สิคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง วิ่งแค่หนึ่งรอบโรงเรียนพอ เอาใจช่วยทุกคนเลยนะคะ
อีกสักครู่เขาบอกว่า ให้เด็กวิ่งเนี่ยเต็มที่เลย สำหรับผู้ใหญ่ถ้าวิ่งเขาบอกเหนื่อยมากๆนะไม่ใช่เล่นๆนะเดี๋ยวคอยดูครับว่าเขาจะวิ่งขนาดไหนพร้อมแล้วโอ้ โหไอ้ยา
การวิ่งไปบนถนนอย่างนี้ คุณครูก็ต้องคอยกำชับดูแลความปลอดภัย
จริงอ่ะ
แต่ว่า ถ้าเด็กหกล้มระหว่างทาง คุณผู้ชมคิดว่าครูจะทำยังไงคะ คำตอบก็คือ ครูจะให้เด็กลุกขึ้นเองค่ะ ซึ่งเราเก็บภาพไว้ไม่ทัน แต่เห็นกับตาเลยนะคะว่าเด็กที่ล้มต้องลุกเองจริง ๆ พวกเราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อน ต้องบอกเลยค่ะว่าทำใจยากจริง ๆ ดูสิคะ วิ่งร้องไห้กลับมาก็มี แต่นี่ก็คือวิธีฝึกเด็กของโรงเรียนนี้มาเป็นเวลา 20 ปีแล้วค่ะ
はい、頑張って、そうそう。はい、頑張って。
เหนื่อยนะครับให้เด็กวิ่ง2 รอบเนี่ยใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะครับ โอ้ขนาดผู้ใหญ่เนี่ยยังรู้สึกเหนื่อยเลยอะเด็กเขาแข็งแรงมากเขาบอกว่า เด็กเนี่ยวิ่งขนาดนี้ผู้ใหญ่เนี่ยตามไม่ทันนะถ้าไม่ฝึกดีๆ
กลับมาถึงเด็กๆก็ต้องเข้าแถวอีกรอบ ออกกำลังกายต่ออีกนิดค่ะ เอ้า แล้วถอดเสื้อกันทำไมคะ หนาวมากเลยนะคะ ตอนนี้ 5 องศาเอง
ดูภายนอกนะครับดูเหมือนอบอุ่นนะจริงๆเนี่ยหนาวมากๆเลยครับผมใส่เสื้อขนาดไหนนะฮะคุณครูฝึกให้เด็กเนี่ยได้ ทนความหนาวโดยถอดเสื้อออกมาเนี่ยเมื่อเป็นเด็กรุ่นโตขึ้นมาประมาณ 4-5 ขวบแล้วจะเป็นเด็กที่แข็งแรงอย่างนี้ครับ
นี่ฝึกอย่างกับอยู่ค่ายทหารเลยหรือเปล่าคะเนี่ย ต้องเข้มแข็งกันตั้งแต่เด็กจริง ๆ เลยนะคะ สู้ๆค่ะ เป็นเด็กญี่ปุ่นต้องอดทน ให้ พ่อแม่เด็กๆจะรู้ไหมว่า ลูกๆอยู่ในโรงเรียนต้องฝึกความอดทนขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นลูกเราจะกล้าส่งมาฝึกหนักอย่างนี้หรือเปล่า คำตอบเหล่านี้มีแน่นอนค่ะ ติดตามต่อไปนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ต้องขึ้นห้องเรียนกันแล้ว คุณครูใหญ่จะพาเราเดินดูตั้งแต่ห้องเด็กเล็กที่สุดก่อนค่ะ เด็กอายุ0 ถึง 1 ขวบค่ะ
นี่ครับ คุณครูเขาจะเขียนนะครับแล้วก็พูดคำต่างๆ ซึ่งเป็นศัพท์ที่ยากพอสมควรเลยครับ นี่คือเด็กอายุไม่ถึง1ขวบ สิ่งที่สอนก็พูด เป็นกลอนบ้างนะกลอนที่ยากๆนะครับ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง คันจิแล้วก็เรื่องประเทศเรื่องอะไรครับ พูดไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยการที่พูดไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะซึมเข้าไปในหัวใจของเด็กครับ ซึ่งเด็กเนี่ย วัยอายุไม่ถึง1ขวบไม่มีทางที่จะรู้ได้ครับขนาดผู้ใหญ่ฟังยังยากเลยครับ
ระหว่างที่ครูเล่านิทานอยู่หน้าห้อง ซึ่งเด็กอาจจะยังฟังอะไรไม่รู้เรื่อง เพราะยังเล็กมากเลยนะคะ แต่ด้วยโทนเสียงที่แตกต่างกันของครู ก็เรียกความสนใจของเด็กๆได้ค่ะ ส่วนครูที่นั่งประกบน้องๆหนูๆอยู่ ก็จะคอยจับให้เด็กนั่งตัวตรง หลังตรงอยู่ตลอดเวลา ฝึกกันเข้มมากเลยจริงๆค่ะ แต่ดูเหมือนหนูๆก็จะเคยชินกันแล้วนะคะ สู้ๆนะคะหนูน้อย แล้วห้องที่เป็นเด็ก 1-2 ขวบล่ะคะ จะฝึกอะไรกัน ตามคุณฟูจิไปค่ะ พอเด็กโตขึ้นมาหน่อย สามารถตอบโต้ได้ ก็จะมีการออกเสียงฝึกไปกับครูด้วยค่ะ และที่ดีมากๆอย่างหนึ่งก็คือ การนั่งสมาธิก่อนการเรียนค่ะ
นี่ครับก็เป็นเด็กอายุ1ขวบ2ขวบนะครับ แต่เขาก็นะฮะสอนให้เด็กนั่งตัวตรงทำไมถึงให้นั่งตัวตรงก็เพราะว่านะครับจะดีต่อนะครับลำไส้ที่อยู่ข้างในครับ เมื่อโตขึ้นแล้วเนี่ยจะเป็นเด็กที่แข็งแรงนะครับต้องนั่งตัวตรง แล้วก็สิ่งที่สอนไปนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ อาจจะไม่เกี่ยวกับเด็กเลย แต่ว่านะฮะสิ่งต่างๆเนี่ยนะฮะ เป็นเบสิกในการทำให้เด็กเนี่ยสนใจในการเรียนในอนาคตครับ แล้วก็ดูสิครับว่าเด็กจะเก็บเก้าอี้เองด้วยครับ
だと思いますけど。こっち2歳です。さっきは0歳と1歳。
ห้องเด็ก 2-3 ขวบก็จะฝึกเด็กต่างออกไปอีกเล็กน้อยค่ะ แต่ก็มีการนั่งสมาธิก่อนเรียนเหมือนกัน และก็มีการเริ่มทักษะการถามตอบ
การที่จะให้เด็กนะครับยกมือขึ้นพูดด้วยเสียงดังขยันขันแข็งแบบนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าเด็กเนี่ยครับมีความมั่นใจในการเปิดเผยตัวเองออกมา
あ、追って追って、自分とこ追って。はいはいはい。
บาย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  จับแน่นเลยบายบายโอ้ยเลย มันเป็นเดี๋ยวไปหา
ตอนนี้มาถึงห้องเด็ก 3-4 ขวบบ้างค่ะ เริ่มจากการนั่งสมาธิเช่นกัน และสิ่งที่ครูสอนก็จะซับซ้อนขึ้นอีกหน่อย
早い。
อ้าว นั่นอ่านหนังสือกันได้ขนาดนี้แล้วเหรอคะ ยังไม่ขึ้นป.1 เลย ไหนบอกว่าโรงเรียนอนุบาลในญี่ปุ่น ไม่สอนอ่านเขียนเท่าไหร่ยังไงล่ะคะเนี่ย
เก่งมากๆเลยครับนี่คือเด็กอายุแค่3ขวบนะครับแต่สามารถอ่านได้เยอะขนาดนี้จริงๆแล้วครับเด็ก3ขวบไม่สามารถอ่านหนังสือได้ขนาดนี้นะครับลองดูนะครับว่าเขาเปิดปุ๊บเนี่ยเขาอ่านได้เลยนะครับทั้งที่จริงเนี่ยเขาอ่านไม่ออกครับแต่ว่าคุณครูอ่านให้ทุกวันจนรู้ว่าตรงไหนคืออะไรอย่างนั้นเลยครับ戻った時にはただいま帰りましたครับเนี่ยก็เป็นศัพท์นะฮะต่างๆนะฮะเด็กๆเขาจะอ่านฝึกทั้งเล่มนะฮะใช้เวลา1ปีนะครับ อ่านทวนไปแล้วทวนไปอีกนะครับซึ่งเด็กธรรมดาเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจว่ามันหมายความว่าอะไรนะครับแต่ว่าเมื่อโตขึ้นไปแล้วเนี่ยคำพูดเนี่ยจะซึมเข้าไปใน หัวใจนะครับอย่างเช่นเวลากลับนะครับให้พูดอย่างนี้นะครับเวลาทักทายทำให้สร้างเพื่อนได้นะครับเนี่ยครับก็จะทำให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ต่อไปครับ
นี่คือความลึกซึ้งอีกแบบนะคะ ให้เด็กจำจนขึ้นใจ ฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึก ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือเรื่องมารยาท ระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และในที่สุดสิ่งเหล่านี้ก็จะสะท้อนออกมาในการกระทำตลอดเวลา ตั้งแต่เด็กๆไปจนโตเลยล่ะค่ะ
พูดถึงเด็กนะครับ สุภาษิตญี่ปุ่นก็จะมีคำว่าคาวาอิโกนิทาบิโอซาเซโอคาวาอิโกนิทาบิโอซาเซโอแปลว่านะครับ ถ้ารักเด็กให้เด็กออกเดินทาง หมายถึงอะไรก็หมายถึง ถ้าเรารักเด็กจริงๆนะครับ ให้เด็กเนี่ยออกเดินทางไปประจนภัยเอง เจออุปสรรคเอง ก็จะเป็นเด็กที่แข็งแรงและแข็งแกร่ง เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตครับคาวาอิโกนิทาบิโอซาเซโอครับ
และห้องเด็กโตสุดจะสอนอะไรกันบ้างนะคะ
そこらをそないして人質だとか人殺し。
แน่นอนค่ะว่าห้องเด็กโตต้องมีการสอนอ่านเขียนบ้าง
他のクラスは2歳以上はまだちょっと
แต่วันนี้คุณครูให้เราได้เห็นศักยภาพทางด้านร่างกายของเด็กๆค่ะ
お昼早いです。
ที่เราเห็นไปตั้งแต่เช้าว่าเด็กๆจะต้องวิ่งออกกำลังท่ามกลางอากาศหนาว
すごい。
นั่นก็เพื่อฝึกความแข็งแรง แข็งแกร่ง
โอ้โห
แปลกไหมล่ะคะว่าตลอดเวลาที่เราเดินอยู่ในโรงเรียน
すごいな。
เห็นเด็กป่วยน้ำมูกไหลน้อยมากเลยล่ะค่ะ ทั้งๆที่ต้องทนต่อสภาพอากาศต่ำกว่า 10 องศามาเป็นเดือนๆแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ คือคำตอบของการฝึกหนัก ร่างกายเด็กๆ จึงแข็งแรงมากๆเลยล่ะค่ะ
はい。じゃあ、ありがとうございました。
習いました。
ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว เด็กเล็กก็คงไม่ต้องมีหน้าที่อะไรมาก แต่เด็กตั้งแต่ 3 ขวบขึ้นไปต้องทำแบบนี้ค่ะ
渡るということでね、役割分担ですよね。
ね、勉強になりますね。
เด็กๆจะต้องเปลี่ยนเวรกันทำหน้าที่บริการเพื่อนในห้อง ดังนั้นทุกคนจะรู้จักทั้งเป็นผู้รับและก็ผู้ให้ รู้จักการรับผิดชอบ นี่คือการทำให้เข้าใจบทบาทหน้าที่ของมนุษย์ที่ต่างกัน เมื่อเข้าใจแล้วก็จะอยู่ร่วมกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยค่ะ
はい、そうですね。
และในด้านโภชนาการนี่ก็คือการหัดให้เด็กๆรู้จักการรับประทานอาหารให้หมด
นาที
เพื่อการเจริญเติบโตของร่างกาย
ก่อนหน้านี้เป็นเด็กกินอะไรไม่ได้เลย
อย่างเด็กคนนี้เมื่อก่อนกินอะไรไม่ได้เลยนะคะ แต่ทุกวันนี้ดูสิคะ เห็นแล้วหิวเลยละค่ะ รู้จักกินทั้งผักทั้งเนื้ออย่างเต็มที่เลย
ああ、すごいな。น้อง
อิ่มข้าวแล้วต้องทำอะไรกันต่อไป ดูสิคะ เก็บถ้วยเก็บชามเรียบร้อยก็ต้องทำความสะอาดห้องด้วยค่ะ
ครับเห็นไหมครับว่าเมื่อสักครู่นี้นะเด็กเขาจะช่วยกันนะครับเป็นทำความสะอาดกันและใครทำหกเนี่ยนะฮะเด็กก็จะมาช่วยเก็บอย่างนี้ด้วยจิตใจด้วยความอาสาสมัครของเขาเองเลยนะครับเพราะทางโรงเรียนเนี่ยเขาสอนให้ว่าการที่ช่วยเหลือคนอื่นและการที่ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเป็นฮีโร่เลยครับเขาจะรีบมาทันทีถ้าเจอสิ่งที่เขาคิดว่าจะช่วยได้ครับ
หลังจากนี้ในห้องเด็กเล็กก็จะมีการนอนกลางวัน ส่วนเด็กโตก็เรียนกันต่อไปค่ะ จากการเรียนการสอนที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ทำให้เราสงสัยนะคะว่า แล้วเด็กๆจะเข้ามาเรียนตอน
いや、それで
3 ขวบได้หรือไม่
堺市も申し込み入れる理由があって、堺市申し込む場合は
คุณครูใหญ่บอกว่าทำอย่างนั้นจะลำบากกับเด็กเองค่ะ เพราะเขาจะไม่เคยถูกฝึกมาตั้งแต่ยังเล็ก
10
จะปรับตัวไม่ได้
月1 日から10 月20 日までに
ดังนั้นส่วนใหญ่แล้วที่นี่จะรับเด็กตั้งแต่เล็กมากๆเลยล่ะค่ะ
就職証明というの
คือโตมากับระบบนี้กันเลย
用紙をもらって、役所からもらって、事業者最近であればしつけが
ระบบที่ว่าคืออะไร คือสิ่งที่โรงเรียนนี้ใช้เป็นหลักในการสอนเด็ก
実用塾としたしつけが。
มี 3 อย่างคือ มารยาท ความรู้ และแข็งแรงค่ะ มารยาทก็จะสอนผ่านการทักทาย การวางรองเท้า การนั่งตัวตรง การเดินชิดขวา ความรู้ก็คือการสอนการอ่านเพื่อให้เด็กๆซึมซับตัวอักษร แล้วก็เนื้อหาอย่างเต็มที่ ส่วนเรื่องแข็งแรงคงไม่ต้องอธิบายนะคะ ต้องเรียกว่าอึดกันเลยก็ว่าได้ค่ะ
まあ、こけた場合、膝のすりむきをしますからね。で、消毒をして、テープ貼るなり、消毒だけで薬塗って終わりなりとか、
คำถามที่ว่านะฮะ การดูแลเด็กนะฮะ
これはまあ、その時の判断ですけど。
เป็นการดูแลที่โหดร้ายเกินไปหรือเปล่าเป็นการดูแลที่ปล่อยปละละเลยเกินไปหรือเปล่านะครับอย่างเช่นเด็กที่ตัวเล็กๆอยู่นะฮะออกไปวิ่งแล้วหกล้มเนี่ยนะฮะแล้วผู้ใหญ่เนี่ยจะไปช่วยหรือเปล่าหรือไม่ช่วยยังไงที่นี่จะไม่มีการสอนให้ ช่วยโอเด็กการที่ไม่ช่วยเนี่ยเด็กจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะครับ
書いてはないですけど、
คุณครูใหญ่สืบทอดกิจการโรงเรียนนี้มาจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
園に申請しようと思う人は、口コミだとか、もろもろで
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นวิธีการสอนแบบฮาร์ดคอร์เช่นนี้ในรุ่นของตัวเอง
ご存知だと思いますけど。
เพราะได้ไปศึกษาวิธีการสร้างคนมามากมาย
軍刀軍師には執権を見るという、そういう
และพบว่าวิธีนี้จะทำให้เด็กๆแข็งแกร่ง และก็เติบโตอย่างคนมีคุณภาพมาก
ことが今の書物に残っているわけですよね。
และเชื่อไหมคะว่า
ですけど、そういうようなことは
ดูเหมือนสอนโหดขนาดนี้ แต่มีพ่อแม่อยากส่งลูกมาเรียนที่นี่กันมากมายเลยล่ะค่ะ
แล้วก็นะฮะถามอีกว่าเด็กที่จบไปนะฮะเมื่อ 20 ปีก่อนเนี่ย มีลูกมีหลานมาให้เรียนที่นี่ต่ออีกไหมบอกว่ามีครับ
นี่คือสิ่งที่เราพูดจากมุมมองผู้ใหญ่ที่หวังดีกับเด็กนะคะ แล้วตัวเด็กๆล่ะคะ ถ้ามาโรงเรียนแล้วต้องพบเจอกับเรื่องหนักๆ จะอยากมาโรงเรียนหรือเปล่า ครูใหญ่มีคำตอบให้ค่ะ
その親が我が子を考えるときに、あなた以上に私らが
ถามว่านะฮะ เด็กเนี่ยพ่อแม่เข็นให้เด็กมานะฮะแล้วก็มาที่นี่
ことがあなたにとって大事なんですよ。
แล้วก็ คุณครูก็ยัดเยียดให้เด็กเรียน แล้วก็ลำบากหรือเปล่านะครับเด็กโตขึ้นจะเป็นเด็กที่ผิดปกติหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะคุณครูใหญ่บอกว่านะครับเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้
成長するんですよ。
คุณคิดเผื่อเด็กเกินไป เพราะว่าเราอ่ะรักเด็กเกินไป เราก็เลยคิดว่าเด็กเนี่ยเขามีทุกข์แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่ถูกเทรนมาเนี่ยนะฮะแล้วเด็กเขาจะมีความสุขขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเองครับ ถ้าเขาล้มแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องโอ๋เขานะฮะให้เด็กเนี่ยลุกขึ้นมาเอง แล้วก็วิ่งต่อไปนะนี่คือความรักที่แท้จริง
てますからね。そやけど、うちみたいな様子は少ないです。
เราก็คงจะปฏิเสธแนวคิดของคุณครูใหญ่ได้ลำบากนะคะ เพราะสอนกันแบบนี้มา 20 ปีแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ได้รับความนิยมจากผู้ปกครองซะด้วย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามีวิธีนี้อย่างเดียวเท่านั้นที่ถูกนะคะ เราสามารถสอนเด็กได้หลากหลายวิธี เพียงแต่จุดหมายปลายทางของการสอนนั้น มุ่งหวังสิ่งใด เราก็ต้องพยายามเดินไปให้ถูกทางค่ะ และที่สำคัญ โรงเรียนและบ้านจะต้องมีแนวทางเดียวกัน เพื่อไม่ให้เด็กสับสนได้ค่ะ
子供たちに正しい姿勢。
いってらっしゃい、いってらっしゃい。ครับ นี่ครับก็เป็นเวลา4 โมงเย็นแล้วนะครับ เด็กๆเนี่ยฮะก็เปลี่ยนชุดนะครับ แล้วก็เอากระเป๋าออกไป เตรียมที่จะลงไปข้างล่าง และบางคนก็จะรอให้คุณแม่มารับกลับบ้านครับいってらっしゃい。เย่นะฮะเย่เย่いってらっしゃい。いってらっしゃい。
行ってまいります。
いってらっしゃい。
私はたまたま家が近いので、
อยากรู้ไหมคะว่าแล้วผู้ปกครองรู้สึกอย่างไรกับโรงเรียนนี้บ้าง
近所の人からで選
ทุกคนเลือกที่นี่เพราะพอใจในวิธีการสอนค่ะ
はい。
ไม่เคยคิดว่านี่เป็นเรื่องโหดเกินไป เพราะผลที่ได้เกินคุ้มค่ะ ลูกๆยังคงมีความสุขกับโรงเรียน คุณแม่บางคนบอกว่าแม้แต่วันอาทิตย์ ลูกยังร้องอยากมาโรงเรียนก็มีนะคะ
行きたいぐらいで。
และเด็กก็มีพัฒนาการที่ดี ร่างกายแข็งแรง หนาวขนาดไหน
はい。
ไวรัสก็ไม่สามารถทำอะไรได้ค่ะ
楽しいです。イエイ。
ตอนกลับบ้านก็ต้องลาคุณครูด้วยเสียงดังฟังชัดเหมือนกันค่ะ เรารับความรู้สึกได้เลยนะคะว่า เด็กๆทำด้วยความภูมิใจ
はい、さよなら。
และชีวิตในหนึ่งวันที่ผ่านไปช่างสนุกสนานจริงๆเลยล่ะค่ะ
さよなら。
今の毎日毎日子供が帰っていくときにはどのように感じますでしょうか。
うん、まあ特別感じることはないんですけどね。
はい。
だけどまあ無事に帰ってくれたなという部分ですわ。
ถามว่านะครับว่า วันๆนะครับ สอนเด็กแล้วเด็กกลับบ้านไปนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับท่านก็บอกว่านะครับว่าแต่ละวันแต่วันนะสอนอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากครับก็รู้สึกว่า เด็กกลับด้วยความปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุอะไรก็ดีใจแล้วครับ
โรงเรียนทุกโรงเรียนในญี่ปุ่นไม่ได้มีการเรียนการสอนแบบนี้เหมือนกันหมดนะคะ แต่ละโรงเรียนก็จะมีจุดเด่นที่ต่างกันออกไป โดยมีหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการเป็นกรอบไว้ค่ะ นี่คือการสร้างคนในอีกรูปแบบที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ศึกษากัน แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเห็นดีด้วย หรือทำตามทั้งหมดนะคะ เราสามารถเลือกสิ่งที่เหมาะกับสภาพครอบครัว และก็สังคมในแบบของเรา แต่ตั้งเป้าหมายของการสร้างคนไว้ให้ชัดเจน ศึกษาหาข้อมูล ลองผิดลองถูก เพื่อให้เราสร้างคนคุณภาพอีกคนออกสู่สังคม ที่สำคัญตัวเด็กเองจะต้องมีความสุข และก็สุขภาพจิตดีด้วยนะคะ พบกับดูให้รู้ได้ใหม่ในครั้งหน้า กับเรื่องราวในญี่ปุ่นที่คุณไม่เคยเห็น ดูให้รู้ รู้ให้ลึก สวัสดีค่ะ ใครอยากได้ของที่ระลึกจากญี่ปุ่น ส่งความคิดเห็นเข้ามานะคะว่า คุณได้อะไรจากการชมรายการในวันนี้ ส่งมาได้ทาง www.facebook.com/ ดูให้รู้ เรามีของที่ระลึกจากญี่ปุ่นมามอบให้1รางวัลสำหรับคนที่เขียนมาได้น่าประทับใจค่ะ